สวัสดีครับ ผมอาจารย์มดธีรวุฒิแสวงบุญครับ วันนี้ผมปั่นจักรยานนะครับ ปั่นไปสภาวิศวกรครับ ผมปั่นมาจากบ้านนะครับ กำลังมาถึงสภาวิศวกรแล้วครับผมนะครับ ถึงแล้วนะครับ สภาวิศวกร ปั่นมาถึงสักที นะครับสภาวิศวกรนะครับขณะนี้ย้ายมาจากวัดเทพลีลานะครับ ใครที่เคยคุ้นนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ ตรงนั้นจะเป็นวิศวกรรมสถานนะครับ ส่วนลาดพร้าวนะครับ จะเป็นที่ตั้งใหม่ของสภาวิศวกรนะครับ ครับ อาคาร ออกแบบสวยงามมากนะครับ ได้มาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ มีรูปปั้นนะครับขององค์บรมครูนะครับ พระวิษณุกรรมนะครับ ที่เป็นของสภาวิศวกรเองนะครับ ได้ สร้างขึ้นไว้ด้วยนะครับ มีให้สักการะด้วยนะครับนี่ ครับ เอาละครับปัญหาคือผมเอาจักรยานมาผมว่าจอดตรงไหนบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวขอจอดรถให้เรียบร้อยแล้วครับผม สวัสดีครับ